เครื่องลิ้นเพิ่น เอา
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยพี่น้องเบิดสุขุสุคน เปิดภาพมากะสองเฒ่าเพิ่นนั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย
จะของมาหลีไล่ดิ
ดองตัวดองเว้ากัน
อันเด็กมันน่ะใส่ไว้ที่
ใส่เสื้อสีเดียวกันเลย สองสาวสามสาวบัดนี้
มันก็แม่มันแม่มัน ยันไปแล้วบัดนี้
โดนๆมาบอกกัน
ยังอีกพวก ยัง
บรรยากาศสีครึมๆมาเนี่ย สีครึม
นี่แม่น
ๆย่อลงไปลิให้สองเถาเพิ่นกินอยู่พุ่น
โอ้เด้
ตกได้นี่ดาว
ลูกได้ให้เจ้านะ จิบเข่าได้เบิ้ง
แม่ติบเข่าเขาเอามาอยู่นี่
เอาไปกินที่ไหนก็ได้
เต็มติ๊บเลยสิ
อันนี้เด็ก อันนี้กลุ่มนี้นะ
นั่งใช่ไหม
เอาล้อติบเข่านั่งเจ้าจะกินอยู่บ่แข็งนะ
อีพอแล้วเรากินอยู่
อีตัวนี้นะ
เออหมักบ่ โอ้ยเฒ่าก็หมักว่าสิคนเขี้ยว
เอาลิดไหมเอานี่
เอานั่งนะนะดิ มันมีผักบุ้งเขาก็ตัดที่เบิดเลยมันแก่
มีมาแข่งแหละ
พี่มากินเทิงพี่จังน้อยนะ
เดี๋ยวหน่อยมากินเทิงสิ
มานะมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่
เออไปหาติบเขาก็ได้
มาเลยเนย
มันคนน้อยได้สิยันไปทางไหนนี่
ยันไปใช้ดอก
น่าจะกินน้ำพะไงบ่
กินใช้ กินนี่
กินอยู่นี่มากินอยู่นี่กินน้ำกัน เนยสิกินอยู่ลุ่มบ่ เออกินอยู่เทิง
กินเทิง
กินอยู่ใส่ก็กิน
มาขึ้นมา
อาหารเช้าอาหารเที่ยง
บวง
เอามาสูตรกี่บวก บวกใช่ไหม
มาล้างมือพี่ป้ากินยังก่อน มาแม่ขามาล้างมือล้างมือ
มาทำอวยอวยอย่างครับอวยไป
เอามันกินอยู่ตลอด
เบิ่งพี่
เบิ่งกินข้าวเนาะ
เขา
ดู
เออถึงอยู่แล้ววันนี้
ยืนอยู่นี่แล้ว
เออรวบผมมาเด้อรวบผมเด้อ
จ้างอาหารแล้วจ้างน่ะไปลูก
ลาชาติร้อยใส่ชาติก็ได้ชาติมันได้ละชาตินะบ่ตกดอกวันเฮ็ดไปเลย
เฮ็ดได้ได
เมื่อ ดาวลงเครื่องโต
บางนั้นเริ่มเครื่องโตมือขึ้นบ่ เฮ็ดใหม่เฮ็ดน้อยเฮ็ดค้างใหญ่บัดนี้
มากินรถกินรถบ่ต้องพาคันกินรถเขากิน
กินได้ก็เอา
หนาหน่อยฮะนี่
ห่วง
อะไรกินเลยไหม
สวัสดีพี่น้อง
เอ้ยแล้วครับ
เห็นแม่เห็นแม่
ลาบบ่ กูลูกหายอยาก
เอา
กินน้ำล้างก็ได้ กินก่อน
มึงแบ่งไว้แล้วบ่
กินก่อนแล้วนะ
ย้ำเขาย้ำเขา
ค่ะ
นั่งลงนั่งเลยนี่นั่งนี่เจ้า
มึงดังพยังเข่าติดมันเหรอเหมือนก้อนมาล่างมาร้อน
อ่ะ
มันจะเป็นหยัง
พูดตกไปพุ่นในเขานะเบ้ย
นั่งอยู่เลย รถ มาแม่บักนะ
เขาแล้วเขา
เข้ามาเข้ามากิน
สวัสดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
จ้า
ว่าได้ไหมเอาว่ากันนั่งเลยนะ
ไปดิ
เอาว่าบ๊ายบาย
ไปดีเด้อ
พี่น้อง
จ้า มาปฏิหายบัดนี้
โอ้ยหายแล้วจ้าจ้าจ้า
เที่ยวไปเลย กินข้าวครับกินข้าว
พี่จะพี่จะ พี่จะ
กินข้าว ไอ้ร่างก็ว่าร้อนอีเมก ร่างว่า อันมาอันนี้ นี่อันนี้ร้อยนะนี่อ่ะ
อิ่มเลยนะ
พี่อันนั้นนี่ร้อยเนี่ย
เนี่ย
ไม่ขายหายเนาะ
ไปป่าลุง
จมหมู ฮะ
กิน
กินไปอยากกิน
กินข้าวแล้วแล้ว
ทำซีนบ่เนี่ยนะ
ดาดสิ
ได้
กินนู่นตำมะคุง มีปันนี้โอ้ยอัน กินได้บ่
กินเป็นอะไรอยู่ตรงนั้น
บ่ได้กินเป็ดบ่ได้เลยนะ
กินเผ็ดกินบ่
หมูกินได้ได้กินมึงดู ตำมะฮุงแซ่บ
เราอยากลอง
แซ่บ
แม่ก็ไม่
จำน้ำ
หมูเลยกินได้เฉยหมูนะ
อันนี้ละ สมหมูอันนั้นเห็ดนั่นดิ เอาอีนางอันนั้นอ่ะกินมันเลย
ได้เฮ็ดบ่
ไอ้นัดนี่แหละตำเห็ด
เดี๋ยวนี้นะมาไหมครับ
หยัง
จ้าจีจ้า จ้าจีจ้า เบิ่งเบิ่งอีเมลเซ็นให้ มาอยากไปหาเขานะ เขาก็อยู่ในคิดฮอดแค่บ่อ้ายอายอยู่
ก็แม่ว่า
เดี๋ยวคนไปทางไหนเบิ่งเลยเดี๋ยวยังเนาะ คนละลายกับบ่เห็นบ่
แม่
ดื่ม
ดื่มยัง
มันจะมาจับจะบอกไม่จับ
มันแซ่บ ตำเพื่อนมันบ่แซ่บ
อย่า
เนยมันกินได้นี่เนยเนาะ
มันเก่งแล้วนะ
แก้วเขาก็บ่ย่าน
ใหญ่มาน้ำแจ่วเนาะ
กับเกลือกับแก้วผักที่ปัง
เอาดิเอ้ย
ไม่จองเพิ่นนี่เลย จองคน ลำหน้าบ่ได้ทอง
ไม่ทราบเคยกินแต่ปลาจะทอด
บ่ เนยก็แบบ
นัดจ้าก็มีนัด คือกันนะนัดจ้องนัดนี่ยังกระดำนะ อยู่มองไปมองมา
ดำบ่แล้วไม่ใช่บ่ดำหรอกซ้ำ
มองไปมองมา
หาหมอง
บ่ลอยออกมาจะเกลือบ่
เนย
หาหมองดำก็บ่มีเพิ่นว่า
เนยเป็นแตปีกาย
ยางเลาะเพิ่นพุ่นนี่บ่
อันนัดยางเลาะแล้วเพิ่นว่านัดยางเลาะนะอัน
ไป
ว่า
ลายตา
ตา
กูนี่เป็นยางเลาะ ยางมองดำไปว่า
ทำงงนะ
ยางงง
งง
นัดช่องนัด
สบายดีพี่น้อง
ได้บ่
จองนั่น
ปีหน้าให้ได้ได้ปีหน้า ปีนี้ก็ฝึกจนได้พอแล้วจนเก่งพอแล้ว
บ่เก่ง
น้องเนยแบบจนเป็นแบบจนซ้ำท้ายพี่เนาะน้องเนยนะ
ตะกี้ก็
มันเป็นหายชุดท้าย
เอออันดำหน้านะ
เออ
แล้วก็ไปด้านน้ำพอเฒ่าอีกเด้
หาย อืม
ต้องเจียว
เอ้ยไปพื้นไม่เห็นเขากินข้าวหลาย
เอ้ย
พื้นปะ ห้ามพื้นปะลูกปะ
ตื่นมาบ่เห็นไผสิอยู่กับแม่
คนไร คนไรทำดีใจปะ ทำไรดีใจปะ
เอ้ย อะไรวะเอ้ย คนขี้ดื้อ
กี่ดื้อวะ เวลาให้แม่ยายเบิ่งดูนางให้แม่ยายเบิ่งดู
โอ้ยโง่อีกแล้วคนนะ
ยันไปได้
นั่งที่คนบ่ทันได้โง่นั่งนะ
นั่งไปแล้ว
เริ่ มนั่งได้แล้ว
เริ่มนั่งได้ก็ยังบ่นั่นเด้เนาะยังบ่แข็ง
นะคะเพิ่นเอาดอกละสั้นมาใส่พวกมันป่งว่ะ
ฟ้าได้ เนาะ มันจะยังลอยอยู่แล้วหมอกระดาษ
เขา เอื้อย
เรียเบิ่ง
ที่หายเป็นว่า no no no
มาหุงคมอ่ะ
ฮะ
มาหุงคมอ่ะ
มันคงบ่แก่เว้ย
อืม
หูอ่อนเขามาขาย
ตับมันแซ่บนี่คือว่า
มันจะคมแล้ว มัน
ใครว่า
บ่ได้คอยกินตำบักหุ่งได้เว้าแล้วล่ะก็
นั่งให้แม่งาเบิ่งดู
แม่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่จักบ่ได้กินตำบักหุ่งเลยจังว่ามา
มันหมักแกมันบอก
ยุบเบิ่งว่าแซ่บอยู่
ได้นะปดมาอีกก้นหมักแข็ง
กินกับอันนี้เด้
แข่งมาทั้งหลุมบ่ได้ทำแข่งเนี่ย
กินกับตำบักหุ่งเนี่ยบักแขก
เอามาแข่งเด้อ
เอาบ่
แข่งบ่ได้หาย
กับตำบักหุ่ง
ถูกกินแต่แซ่บนะครับ
เขากำลังเริ่มเป็น
มันขม สุกนะบ่มีผู้กินน้ำ สุกมื้อนั้นแล้วก็เททิ่มเครื่องถ้วย
แซ่บ
ร้ายแต่อยู่เพียงเพื่อนนั่นน่ะ
นั่นเด้พวกจะเป็นของเฮาน่ะ
มีอยู่
นะ
พวกเป็นหมาก็ได้เนาะ แข็งน่ะ
สองกุ๊กเคยเนาะ กุ๊กเยี่ยงกันสองกุ๊ก
ถ้าแบบกุ๊กเดี๋ยวบอกลายนึง
อ่ะว่าเราจะกินมาแข่งเป็ด
มันก็จกเขาเป็นไหนของนี่ โอ้
อืม
จกมาไหนว่าก็สิยากกับ
เป็นแล้วจกวับเข้าปากกูแล้ว
อย่าให้จกกินหลาย
เออน่ะเอาเข้าปากลูก
อืม
โอ้กินได้ด้วย
อืมกินได้แล้ว
น้ำเป็ดเนี่ยเนาะยังเก็บได้นะ น้ำเป็ดนู่นนี่ ข้านไปเนาะ
ไม่ใช่จำน้ำต้มน้ำปอนมันกินแล้ว อ่ะ
อืม
เนาะมันบ่เผ็ดอย่างนี้
อืม
ยังน้อยๆหนึ่งเท่าเลยนะโอ้ยจับเขาไป
หายบ่เข้าปากอีกแล้วครับ
น่ะยังอีกเลย
<laughs> ได้แล้วหนึ่งเป็นเข้าปากแล้วนะ
อืม จับมาอยู่
มือเพิ่นบ่ถึงเพิ่นเร็วๆอยู่
มึงมาทำมาถึงบ่
ดึงบวงน้ำบวงก่อน
เนี่ยบัว ไปจด
อืมมาแล้วขั้นเลย
ใครจะมันบ่แดดเนาะแม่ มันแดดพอแห้ง
เอาแดดมันโป๊กแล้วเนาะ
อืม
บ่แดดนั่นนี่มันก็พอดำเนาะ
ขั้นเขาห่มหมดแล้ว
ไม่
รถจนน้ำมันเนี่ยบอก จ้าเขาเนี่ยบอก อืม จองดอกวันนะคู่กัน <laughs> สลา เนี่ยหมอเนี่ยก็จำแจ้วได้บ่
อืมใช่
กินได้เบิร์ด
ร้อยบ่ได้จำได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวคมเจียวหวานกินเบิร์ดนะ
ข้าวมันไก่ในมือน่ะ
เต็มปากเลย
เฮ็ดกินนี่ยังนั่นบ่ได้ใส่แจ่วใส่บักพริกใส่ดอกหมากเดียว
กินบ่ได้บ่
อืม
เออ
บ่เว้าแล้วเขานี่นะ นี่เคย
ใส่หมากเดียวแล้วก็ กินบ่เผ็ดก็แม่นกอแจ่วมาจำแหละผู้แม่
แต่บางหัวเพชรเขาก็ยังสูเลยเพชรเพชรเดี๋ยวเว้ย
เพชรเพชรเลยเพชร
ใช้อยู่ตามจำนี่นะบ่เผ็ดปานใดนะ
มันสู้ได้
ตอนนี้ซิวๆนะเนี่ย
ก็จำเจออยู่ ร้อยจำคำเดียวนึงบ่จ๊ะ
อืม ก็เลยกินเฉยเขา
เจ้าเขีย
แซ่บบ่ กินได้อยู่อันนี้นะบ่จักเผ็ดดอกอันนี้นะ เคยกินเลย
เคยเลยกิน
กินหลายคนน่ะแซ่บมันเนาะผู้เดียวมันบ่ได้อยากได้ตำบักหุ่งนะ
เออ
อืม
หลายคน
อันนี้หลายคนเจ้าจำก็จำเนาะก็แซ่บแล้ว
ไปไว้
เนี่ย
แต่ปาด
อันบัดเรากินแล้วจังปาดก็ได้
หมูยำนี่ก็มี
นี่ยังผักบัวหวาน
เออมันบ่หวานบ่
หมูจ้าง
นี่คืออยู่ฮะ ความแดงกับแดงงาม
ความที่จิ้มขาวก็น่ะบ่ลูก
จะหมด สองมือ
แล้วเราทำไง
โอ้ยอยากกับปากเลย
เดี๋ยวมือเปล่าก็อยากเขาเลย แต่ว่าเขาที่มือผมจะ มันพากันละลาย
น่ะ ได้เลยค่ะ
ยังไง
เออถูบ้า
หาได้ลายด้วยนะปากมันลายด้วยฮะ
ในปากเต็มปากเลยเนี่ย
แซ่บบ่
ออกไหม
แซ่บบ่
โอ้
อย่ามาคาคอมันนะ
โอ้ มันหยัดเข่าหยัดเข่าอยู่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ มันยังนี่มันจะพากับไก่ไปเลย
พอพอพอ
ปากให้ดู
แอะแอะเขากราบไหมนะเขากราบ
บึ้บบึ้บ
ลายด้วยฮะ อย่ามันแค่นั้นยัง
เขากราบจะกินเขากราบนั่นไหมนะ
โอ้หยามอีกแล้ว
อยากไปสวยอยู่
งั้น
เห็นหมูกินเนาะ จะแซ่บอยู่
เออมันก็อยากเคย จับใส่ปากหลุดบ่
พอพอไม่เอา นี่ค่ะพอพอแล้ว นี่ว่าเป็นตัวเลยรถปลาแข้ง ปลาแข้งเชียงไป
หลุดหน่อยคนนี้
Yes หนึ่งสองสามสี่
จะคน
ห้าหกเจ็ดเจ็ดคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
น่ะ
เอ็ด
โอ้
เอ็ดคน
บ้าบ้าไม่ได้กินนั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ค่ะพอ
เจ็ด
ไปกินน้ำคู่กัน
แปดเก้า 10 11อยู่กัน11คนเลยอีก
หมูเขากับความเป็นแหละ
มันน่ะ ทุกคนว่าผมพากันได้นึงละ
ทำไรอ่ะ
หมักบักหน่อยยังของมวนอ่ะ
ใช่แล้ว
ไม่รู้
มันงามเนาะ เครื่องมัน นึ่งจ่าละ น้ำหิดได้มาป่าหนัก
เอ๋วะ
ไปฮะ คอยไปคอยไปสามห้าสามห้าไปเลยเออ
เออ ไป
มา
อ่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอาบ่มีดบ่
สวัสดีครับ
ไม่ใช่มีด
สวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวกี่เลย
สบายดีปลาลุง ปลาลุงเอ้ยสบายดี
มึงหาล่างให้เลย ดีๆคุณเด้อผ่าน
เห็นได้เขาแล้ว
ที่พาตะโลนอก
ได้ยังแบบ
เวลา
พาโลคุณ เล่นอ่ะผ่านนะเฮ้ยเป็นยังคุณทั้งนักชาทั้งเลย พาตะโล
ก็ไม่นั่น
ไปลูกไปลูก พอกันคลิปหนาปลาลุงขอบคุณที่เข้ามาหับส้มเด้อสบายดี